PowerDriveThailand เป็นช่องที่นำเสนอข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์จากทั่วทุกมุมโลก โดยเน้นไปที่รีวิวรถยนต์ที่มีความโดดเด่น ทั้งในด้านสมรรถนะ เทคโนโลยี และดีไซน์ ที่ล้ำสมัยวันนี้เราจะพาทุกท่านไปสัมผัสกับซูเปอร์คาร์ที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดในปี 2025 นั่นก็คือ McLaren Artura ซึ่งเป็นรถที่ผสมผสานระหว่างสมรรถนะระดับสูง และเทคโนโลยีไฮบริดที่ก้าวล้ำไปอีกขั้น McLaren Artura ปี 2025 เป็นซูเปอร์คาร์ที่ใช้เทคโนโลยีไฮบริดรุ่นล่าสุด จาก McLaren โดยมาพร้อมกับเครื่องยนต์ V6 เทอร์โบคู่ขนาด 3.0 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังรวมถึง 690 แรงม้า และแรงบิด 720 นิวตันเมตร ทำให้สามารถเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง 3.0 วินาทีและทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 330 กิโลเมตรต่อชั่วโมงระบบเกียร์เป็นแบบ 8 สปีดที่ออกแบบมาเพื่อการเปลี่ยนเกียร์ที่รวดเร็วและแม่นยำ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 7.4 กิโลวัตต์อที่สามารถขับขี่ในโหมดไฟฟ้าล้วนได้ระยะทางประมาณ 30 กิโลเมตร ในด้านดีไซน์ McLaren Artura มีเส้นสายที่สวยงามและโฉบเฉี่ยว ตามแบบฉบับของ McLaren โดยมีการใช้โครงสร้างตัวถังแบบ Monocoque 2 ซึ่งเป็นวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ที่มีน้ำหนักก็เบาแต่มีความแข็งแกร่งสูงทำให้ตัวรถมีน้ำหนักรวมเพียง 1,498 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเบากว่ารถไฮบริดสมรรถนะสูงรุ่นอื่น ๆ ในตลาดช่วยให้สามารถควบคุมรถได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีการกระจายน้ำหนักที่สมดุล McLaren Artura ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีขั้นสูงมากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบกันสะเทือนแบบอัจฉริยะ Proactive Damping Control ที่ช่วยปรับระดับความแข็งของช่วงล่างให้เหมาะสมกับสภาพถนน และการขับขี่ระบบเบรกคาร์บอนเซรามิกที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการหยุดรถ และระบบควบคุมเสถียรภาพที่สามารถปรับได้หลายระดับเพื่อให้ผู้ขับขี่สามารถปรับแต่งการขับขี่ได้ตามต้องการ ภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบ ให้มีความหรูหรา และล้ำสมัย โดยใช้วัสดุระดับพรีเมียมเช่นหนังแท้อลูมิเนียม และคาร์บอนไฟเบอร์เบาะที่นั่งแบบสปอร์ตได้รับการออกแบบ ให้กระชับ และรองรับสรีระของผู้ขับขี่ได้ดีแผงหน้าปัดดิจิตัลมีการแสดงผลที่คมชัด และสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการแสดงผลได้ตามโหมดการขับขี่ระบบอินโฟเทนเมนต์ของ Artura ใช้ หน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto และยังมีระบบนำทางผ่านดาวเทียม ที่ช่วยให้การเดินทางสะดวกยิ่งขึ้น หนึ่งในจุดเด่นของ McLaren Artura คือระบบขับขี่ที่ให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติ และตอบสนองได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยพวงมาลัย ที่แม่นยำ และการกระจายน้ำหนักที่สมดุลทำให้สามารถเข้าโค้งได้อย่างมั่นใจระบบขับเคลื่อนล้อหลังช่วยให้การขับขี่มีความสนุกสนานและท้าทาย นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายรูปแบบ เช่น Comfort Sport และ Track ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนการตอบสนองของเครื่องยนต์ระบบช่วงล่าง และระบบควบคุมเสถียรภาพ ให้เหมาะสมกับสไตล์การขับขี่ของแต่ละคน McLaren Artura ไม่ได้เป็นเพียงแค่ซูเปอร์คาร์ที่มีสมรรถนะสูงเท่านั้น แต่ยังเป็นรถที่ถูกออกแบบมาให้สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างสะดวกสบายด้วยเทคโนโลยีไฮบริดที่ช่วยลดการปล่อยมลพิษ และเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานทำให้สามารถขับขี่ในเมืองได้ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการสิ้นเปลืองน้ำมัน นอกจากนี้ยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระที่เพียงพอสำหรับการเดินทางระยะไกลทำให้ Artura เป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้ที่ต้องการซูเปอร์คาร์ที่สามารถใช้งานได้จริง หากคุณกำลังมองหารถซูเปอร์คาร์ที่มีทั้งความแรงเทคโนโลยี ล้ำสมัย และดีไซน์ที่สวยงาม McLaren Artura ปี 2025 คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุด ในขณะนี้ด้วยสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมการออกแบบที่โดดเด่น และเทคโนโลยีที่ช่วยให้การขับขี่เป็นไปอย่างสนุกสนานและปลอดภัย McLaren Artura เป็นรถที่สะท้อนถึงความล้ำหน้าของเทคโนโลยียานยนต์ยุคใหม่อย่างแท้จริง ขอบคุณที่รับชมรีวิว McLaren Artura ปี 2025 กับ PowerDriveThailand หากคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสาร และรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆ จากทั่วโลก